สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาอัปเดตตุงใยแมงมุม โดยกลุ่มธุงอีสานนะครับ บ้านโนนสะแบงนะครับ อันนี้สิเป็นตุงที่จัดส่งแล้วก็มีตุงแบบใหม่พร้อมนะครับ เดี๋ยวไปสอบถามแม่นิ่มนะครับ ผู้ที่เพิ่นเป็นผู้ประกอบนะครับ เป็นผู้ประกอบชุด ซึ่งในกลุ่มธุงอีสานของเฮาก็สิแบ่งหน้าที่กันนะครับ แต่ละฝ่าย แล้วก็สิประกอบแต่ละชุดเนี่ยครับ อันนี้สิเอาไปไสน้อชุดนี้
สิส่งไปอุบลค่ะ
อุบล
ค่ะ
โอ้
แต่ว่าเพิ่นนั่งรถมาซื้อ เพิ่นมาจากกรุงเทพฯ เพิ่นมาสั่งเลยค่ะ
นั่งรถจากกรุงเทพฯมา
ค่ะ มาลง มาสั่งอันนี้โดยตรงค่ะ
รถส่วนตัวหรือจั่งใด
เพิ่นตอนแรกเพิ่นก็มารถตู้ประจำทางค่ะ มาลงแล้วก็เพิ่นก็แวะมาเบิ่งเอาเองค่ะ ตอนแรกเพิ่นแวะกาฬสินธุ์ เพิ่นไปเบิ่งแล้วเพิ่นบ่ถูกใจเพิ่น เพิ่นก็เลยนั่งรถโดยสารจากกาฬสินธุ์มาลงวิทยาลัยสงฆ์มหาสารคามอะค่ะ แล้วก็มาเบิ่งอยู่
มาผู้เดียวเนี่ย
มาผู้เดียวเพิ่นค่ะ
โอ้ บ่แม่นเพิ่นแข็งแรงอยู่ติ บ่แม่นเพิ่นหนุ่มๆอยู่ติ
เพิ่นบ่หนุ่มเด้ค่ะ เพิ่นเฒ่าส่ำกันกับแม่ อายุ 65 ปี ส่ำกันกับแม่
65
ค่ะ
65 นั่งรถทัวร์มาผู้เดียว
ปีเดียวกันกับแม่นิ่มค่ะ ผู้เพิ่นมานี่ค่ะ ทั้งที่บ่รู้จักกัน ก็เลยกลายเป็นรู้จักกันค่ะ
ป๊าด แสดงว่ามักอีหลี อยากได้อีหลีเด้นี่
ค่ะ
จั่งลงทุนนั่งรถจากกรุงเทพฯมา
เพิ่นสิเอาไปแต่งขึ้นบ้านใหม่ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็เสร็จแล้วแล้วเพิ่นก็สิเอาทั้งหมดนี่ไปถวายให้วัด
เบิดนี่แม่นบ่
ค่ะ เบิดนี่
โอ้
ตั้งแต่เนี่ยค่ะ ชุดนี้เป็นของเพิ่นหมดเลยค่ะ
โอ้ โอ้ แบบนี้ก็มี แบบนี้ชุดจักบาทแบบนี้
อันแบบนี้ 350 ค่ะ 350 ค่ะ
โอ้ ลายงาม แปดเหลี่ยมพร้อม
อันนี้อันละ 100 บาทค่ะ
เส้นละบ่นี่
เส้นละ 100 บาท
อันนี้เส้นละ 100 ได้สี่โต
แล้วก็อันนี้
ใส่ผู้พร้อม
เขาเรียกว่าสามมิตินี่คือ 250 ค่ะ
ตัวนี้นี่คนให้ความสนใจหลายชุดนี้
เพิ่นก็สิไปห้อยเป็นเซตนี้ค่ะ อันนี้ก็คือเส้นละ 100 คือกันล่ะค่ะ เพิ่นก็สิไปห้อยเป็นเซตนี้ค่ะ เป็นห้อยเป็นเซตนี้ค่ะ มาหม่องนี้ อันนี้คือรุ่นก่อนที่เฮ็ด
อันนี้เป็นแบบเก่าตัวนี้
แบบเก่าเฮ็ดยากคือหยังนี่ค่ะ อันนี้
แบบนี้บ่ได้เฮ็ดแล้วเด้อ ผู้ใดอยากได้ก็บ่ได้เฮ็ดแล้ว
16 เส้นค่ะ
16 เส้น ใช้เวลาหลาย
ค่ะ ค่ะ มาเป็นชุดนี้ค่ะ ชุดนี้เพิ่นก็สิไปห้อยเป็นเซตนี้ของเพิ่น
โอ้ อันนี้แบบใหม่เนาะ
แบบใหม่ค่ะ
แบบใหม่แต่ใส่อันนี้สีแดง
ก็เลยสิตั้งชื่อเพิ่นว่าอีหยังก่อนนี่
อันนี้เป็นธุงงานไหม อันนี้เป็นธุงงานไหม
ธุงงานไหม
ธุงงานไหม ผู้ใดสนใจเด้อ นี่ ชุดนี้เป็นชุด เดี๋ยว เป็นแบบใหม่ล่าสุดเลยนี่ ใช้ในงานไหมขอนแก่น ใครสนใจสอบถามเข้ามาได้เนาะ นี่สอบถามเข้ามาได้เลย
ค่ะ อันนี้คุ้ม
2 เมตรกว่าเนาะ 2 เมตรกว่านี่ อันนี้เอิ้นให้ชื่อว่าธุงงานไหม ผู้ใดสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ อันกลางนี่เป็นตัวสามมิติของเฮาเองเนาะ
เป็นสามมิติของเฮาที่รุ่น
เป็นแบบช่อโคมไฟ นี่ โอ้ สวยงาม
อันนี้ผู้ใดสนใจก็สั่งมาเด้อค่ะ ลดเด้นี่
จาก 2,500 เหลือเท่าใดล่ะ
จาก 2,500 ถ้าว่านั่นก็คือ 1,800 ถ้าถูกใจกันอีหลีก็คือ
พวงละ
1,500 ลงมากันแล้วก็
มาคุยกันเนาะ
ค่ะ
มาคุยกัน สอบถามได้
ค่ะ
นี่อีกชุดหนึ่ง คือมันองค์ประกอบ ตัวประกอบหลายนะครับ มัน 100 กว่าเนาะ 100 กว่าโต อยู่ในนี่ 100 กว่าโต
ตัวน้อย เฉพาะน้อย จากนี้ลงมานี่ 104 ตัวค่ะ อันนี้จังเป็น 36 ค่ะ ตัวสี่เหลี่ยมนี่ค่ะ เฮ็ดยากกว่าแล้วค่ะ
คันอยากได้อีหลีมาคุยกันนอกรอบ <laughs> จั่งว่ากัน เพราะว่ามันใช้เวลานะครับ ใช้เวลา จั่งว่ากันนอกรอบ
มันห้อยบ่ได้ก็เลยเบี้ยวๆ
เนี่ยครับ เดี๋ยวให้เบิ่งอีกทางหนึ่ง มันจะย้อนแสงจักหน่อย นี่ครับ โอ้ สีสวยงามนะครับ นี่คือฝีมือของกลุ่มธุงอีสานบ้านโนนสะแบงนะครับ แต่ละฝ่ายซอยกัน ยังแขวนบ่ทันเบิดเด้นี่ ยังมีด้านล่างอีก เนี่ย เดี๋ยวสิให้เบิ่งแบบเต็มๆ เลยมื้อนี้ นี่ ฝั่งนี้จั่งได้เห็นแสงแบบชัดเจน อันนี้คือโทนขาวฟ้านะครับ
เฮ็ดได้เร็วเติบอยู่
ตอนนี้ทางแต่ละหมู่บ้านก็สอบถามเข้ามาแล้วก็สั่งไปเนาะ ไปขอนแก่น เพื่อที่จะเอาไปใส่ในงานไหมขอนแก่น แล้วก็เป็นแบบใหม่ที่ทางกลุ่มธุงอีสานได้เฮ็ดตามที่เพิ่นออกแบบมา เฮาก็ปรับบางส่วนนะครับ ปรับบางส่วนให้มันเข้ากับสัดส่วนของตุงนะครับ นี่ อันนี้เป็น เอิ้นว่าธุงงานไหม ผู้ใดสนใจก็พิมพ์เข้ามาสอบถามได้ว่าธุงงานไหมนะครับ สิอยู่ที่ อันนี้อยู่ที่คู่ละนะครับ คู่ละ 1,500 บาทนะครับ จัดส่งทั่วประเทศนะครับ แต่ว่าตอนนี้เฮ็ดส่งงานไหมนะครับ งานไหมขอนแก่น ไผสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับ แต่ละหมู่บ้านก็ทักเข้ามาหลายนะครับ บางบ้านมาเอาฮอดหม่องนะครับ เดินทางจากขอนแก่นมารับฮอดหม่องเลย เพราะว่าจะได้เห็นชุดอื่นๆ นำนะครับ ได้มาเห็นเอง ได้มาเลือกเองนะครับ คือโยมเพิ่นมาแต่กรุงเทพฯ นี่ เพิ่นก็มาเลือกด้วยโตเพิ่นเอง นั่งรถประจำทางมานะครับ นี่ได้มาหลายชุดเลย ว่าสิเป็น เริ่มต้นตั้งแต่ 50 บาทนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ เริ่มต้นที่ 50 บาทนะครับ นี่ เพิ่นได้ไปหลายแบบเลยนะครับ เพิ่นอยู่กรุงเทพฯ แต่ว่าเพิ่นสิเอามาเฮ็ดบุญอยู่บ้านอยู่ที่อุบลนะครับ อยู่ที่อุบลนะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งกันแบบชัดๆ ให้เบิ่งรายละเอียด ตัวนี้ตัว 16 เส้นนะครับ ผู้ใดสนใจอยากได้ก็ จั่งทักมานอกรอบนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นธุงงานไหมสีแดงนะครับ สีแดงนะครับ สีแดง อันนี้เป็นธุงสามมิติชุดใหญ่นะครับ ธุงสามมิติชุดใหญ่ ความ เนี่ยครับ คือเฮ็ดให้มันลงโต ให้มันสมส่วน เห็นไหมครับ เนี่ยครับ ไล่มาเก็บรายละเอียดทุกเม็ดนะครับ ทุกมิตินะครับผม นี่ด้านล่างก็จะเป็นคือช่อไฟนะครับ เหมือนช่อโคมไฟ นี่ครับ ไล่สัดส่วนลงมานะครับ แล้วก็มารวมกันอยู่ด้านล่าง สวยงามนะครับ สวยงามแล้วก็เฮ็ดให้ได้มาตรฐาน ก็คือความคงทนแข็งแรง ทนลมได้นะครับ ไม่ขาดง่ายนั่นเอง ยิ่งถ้าแขวนภายในนี่ โอ้ ได้ไม่ต่ำกว่า 4 ปี 5 ปีนะครับ ผู้ใดที่สนใจ คันภายนอกแบบนี้ก็คือเฮาบ่ได้เฮ็ดให้มันหนักแฮงนะครับ เฮาต้องเบิ่งความคงทนนำว่าอยู่ภายนอกแล้วแขวนได้ดน ลมพัดแล้วบ่ขาดง่ายนะครับ นี่มันก็สิหมุน เวลาอยู่ด้านนอกก็สิหมุน หมุน หมุน ก็สิสวยงาม แล้วก็บ่พันกันนะครับ สิบ่พันกัน นี่ครับ อันนี้สิเป็นเส้นละ 100 บาท แล้วก็ตัวนี้ 250 บาท เป็นสามมิติชุดเล็กนะครับ สามมิติชุดเล็ก 250 บาท อันนี้แบบเส้น เส้นละ 100 นี่ก็ 100 บาท อันนี้ก็ 250 ตัวนั้น 350 บาทนะครับ ตัวสั้นๆ นั้น 50 บาทนะครับ 50 บาท นี่ครับ เวลาเฮาแขวนเข้าหลายๆ ปุ๊บ มันก็สิเป็นสีสันนะครับ เป็นสีสัน แล้วก็เพิ่มความสวยงาม อย่างเพดานก็มีครับ เพดาน เนี่ย อย่างตัวนี้เพดานกฐินนี่ก็ 500 นะครับ 500 เพดานกฐิน ส่วนเพดานทั่วไปก็จะอยู่ที่ 350 ถึง 400 บาท แล้วแต่ขนาด แล้วแต่ไซส์ แล้วแต่วัสดุอุปกรณ์ที่ใส่ลงไปนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นเพดานกฐินของปีนี้นะครับ นะครับ เพดานกฐินของวัดสว่างมงคลปีนี้โดยกลุ่มธุงอีสานบ้านโนนสะแบงนะครับ เป็นสีดอกสะแบงเลยนะครับ ปีนี้ นี่ครับ ออกแดงๆ นะครับ ร้อยด้วยดอกจำปีนะครับ จำปีจำปานะครับ นี่ครับ คือเพดานกฐินของธุงอีสานบ้านโนนสะแบงนะครับ เป็นเจ้าภาพเพดานกฐินถวายวัดสว่างมงคลบ้านโนนสะแบงในปีนี้นะครับผม นี่ครับ หลายคนสอบถามเข้ามาว่าอยากจะเข้ามาเรียน เข้ามาศึกษา ก็เข้ามาได้ครับ แต่ว่าเฮาก็แจ้งล่วงหน้านะครับ แจ้งล่วงหน้าว่าอยากจะเข้ามาดูงาน เข้ามาศึกษา เข้ามาเรียนรู้นะครับ ก็สิมีแม่นิ่มคอยเป็นไกด์ผู้สาธิตให้ แล้วก็บรรยายให้ว่าแต่ละอย่างเฮ็ดจั่งใดแหน่ ขั้นตอนแต่ละอย่าง ก็ให้แม่นิ่มนี่เป็นผู้บรรยายให้นะครับ ตอนนี้เริ่ม พอเฮาแขวนหลายขึ้น มันก็สิเห็นความยิ่งใหญ่ ความสวยงามขึ้น มีหลายมิติขึ้นนะครับ แฮ่งแขวนหลายก็แฮ่งงาม เพราะฉะนั้นหลายๆ คนถามเข้ามาว่าตุงนี่เอาไปแขวนอยู่บ้านได้บ่จั่งซี้ ก็คือได้เบิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้าน ร้านค้า โรงแรม คาเฟ่นะครับ หลายๆ หม่องนะครับ นอกจากที่จะแขวนตามวัดหรือตามงานบุญแล้วนะครับ ก็สามารถแขวนเป็นสิริมงคลอยู่บ้านได้ แขวนเป็นสิริมงคลให้กับร้านค้า โรงแรม ร้านอาหารได้ ก็เป็นที่ดึงดูดนะครับ เวลาเฮาแขวนเนี่ย คนเห็นก็ มันก็เป็นที่ดึงดูดสายตา ไผเห็นก็อยากจะเข้ามาเบิ่ง มาชม เข้ามาเยี่ยมร้านนะครับ นี่ครับผม เนี่ย เวลาแขวนรวมกันหลายๆ มันก็เกิดความสวยงามขึ้นนะครับ นี่คือตุงใยแมงมุมนะครับ หลากหลายรูปแบบโดยกลุ่มธุงอีสานบ้านโนนสะแบง ผู้ใดสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับ ตามรายละเอียดนะครับ ก็คือทางช่องทางเฟซบุ๊กนะครับ เป็นเพจนะครับ เพจพระมหาอภิชาติ ชยเมธี หรือว่าจะที่เพจวัดสว่างมงคล แล้วก็อีกหนึ่งเพจก็คือเพจธุงอีสานบ้านโนนสะแบง สามารถสอบถามได้ทุกเพจเลยนะครับ สอบถามเข้ามาได้ทุกเพจเลย เนี่ยครับ เวลาแขวนรวมกันเยอะๆ ก็เกิดความสวยงามนะครับ นี่ ถ้าลมตีจักหน่อยเนี่ย มันก็จะเกิดความพริ้วนะครับ สวยงาม สีเขียวกระโดดเด่นนะครับ สีเขียว เอา ท้ายคลิปเดี๋ยวให้แม่ฝากผู้ใดสนใจ เผื่อเพิ่นอยากจะมาเรียนรู้ หรือว่าสนใจธุงก็ติดต่อผ่านแม่ก็ได้ เอาฝากเบอร์โทรติดต่อ
ขอเชิญเด้อสู่ผู้สู่คนค่ะ ให้มาเยี่ยมชมเบิ่งซะก่อน แล้วก็จั่งมาเรียนรู้ว่าอยากเฮ็ดตัวใด อยากเรียนรู้ตัวใด อยาก อันนี้ก็บ่แม่นเฮ็ดยากดอกค่ะ มาเรียนรู้เบิ่ง การเฮ็ดบ่แม่นสิยากปานใด ขึ้นอยู่กับความพยายามของคน แล้วก็ความใส่ใจ คือธุงอีสานบ้านโนนสะแบง แม่นิ่มเคยบอกแล้วว่า บ่แม่นแต่มือเฮ็ด เอาใจใส่ลงไปนำแหมค่ะ ใจใส่ลงไปก็สิออกมาแบบนี้ ฝากแหน่เด้อค่ะ ฝากธุงอีสานบ้านโนนสะแบงไว้ในใจของแต่ละคน ส่งใจถึงใจ แล้วก็บอกเพิ่นต่อๆ กัน ให้เพิ่นมาซอยอุดหนุนวัดแหน่ เงินทุกบาททุกสตางค์ ทีมงานบ่ได้ บ่ได้หักค่าใช้จ่ายค่ะ เป็นเงินเข้าวัดเบิดสู่บาทสู่สตางค์ ร่วมกันเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ
เอาฝากเบอร์โทร
เบอร์โทร 081 561 2448 ค่ะ
เป็นเบอร์แม่นิ่มเนาะ
ค่ะ เป็นเบอร์แม่นิ่ม
คันผู้ใดสนใจก็สอบถามแม่นิ่มได้เลย
ค่ะ
เอา มื้อนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกนะ ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านทุกคน ขอเจริญพร
อันนี้มันเหลือ